ค่าย Rama VI ตั้งอยู่ในบริเวณอาณาเขตพระราชนิเวศน์มฤคทายวัน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เดิมบริเวณพื้นที่แห่งนี้ เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หลังจากพระองค์เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระราชนิเวศน์มฤคทายวันถูกปล่อยทิ้งให้ร้าง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตำรวจตระเวนชายแดนได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ในการป้องกันปราบปรามการก่อการร้าย การแผ่อิทธิพลลัทธิคอมมิวนิสต์จากภายนอกประเทศ จึงได้แบ่งกำลังพลส่วนหนึ่งจากค่ายนเรศวร มาทำการฝึกอบรมกำลังพล ในการต่อต้านและปราบปรามการก่อการร้าย โดยได้ใช้อาคารส่วนต่างๆ และบริเวณพระราชนิเวศเป็นสถานที่ฝึกอบรม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ใช้และบูรณะซ่อมแซม อาคารสถานที่และติดตั้งอุปกรณ์ เพื่อใช้เป็นศูนย์ฝึกอบรมข้าราชการตำรวจทั่วประเทศในหลักสูตรต่างๆ และในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ศูนย์ฝึกแห่งนี้ได้รับการจัดแบ่งส่วนราชการ เป็นกองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มีพื้นที่เพื่อใช้เป็นสถานที่สร้างอาคารรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ไร่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงพระกรุณาเปิดอาคารที่ทำการถาวรแห่งนี้ขึ้น จนกระทั่งในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนาม กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการฝึกพิเศษว่า ค่าย Rama VI และได้ทรงเสด็จมาทำพิธีเปิดและทรงเจิมป้ายค่าย Rama VI เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ บสาม นับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัวในค่าย Rama VI และถือเป็นวันสถาปนาค่าย Rama VI สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ภารกิจกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการฝึกพิเศษค่าย Rama VI ได้รับนโยบายมอบหมายจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ทำการฝึกอบรมหลักสูตรประจำและหลักสูตรพิเศษให้กับกำลังพลของตำรวจตระเวนชายแดน และข้าราชการหน่วยอื่น และเป็นกำลังสนับสนุนให้กับกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง และส่วนราชการอื่นในพื้นที่เมื่อได้รับการร้องขอ และดำเนินการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสำคัญที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ อีกทั้งงานพัฒนาความคิดและบุคลิกภาพของเยาวชน ลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆ โดยฝึกให้เป็นผู้มีจิตสำนึก รับผิดชอบต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และมีทัศนคติที่ดีต่อการปฏิบัติงานของตำรวจ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมถึงงานโครงการตามพระราชดำริต่างๆที่ได้รับมอบหมาย